ลิซ่านะคะ คนอวดแมวค่ะ มาอวดอีกแล้วกับเจ้าเลโก้ค่ะ เรียกว่าทั้งฟัดทั้งหอมแบบนี้นะคะ เอ๊ะ จะมีใครนะคะ แอบใจสลายแอบอิจฉาหรือเปล่านะ อีอีคงไม่หรอกนะคะ แต่แค่ว่าอยากจะรับน้องเล่นๆสักหน่อยเท่านั้นเอง แหมก็แอบเห็นสายตานะคะของเจ้าเลโก้อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย แบบว่าลิซ่าเนี่ยของฉันหรือเปล่านะ แหมก็แซวเล่นขำๆนะคะ อย่าซีเรียสค่ะ คงเป็นวันหยุดของน้องลิซ่าละมั้ง เห็นเธอมาอัปเดตนะคะ ลงใน IG Story ค่ะ พร้อมกับน้องแมวตัวโปรดของเธอนะคะ ตัวล่าสุดตัวนี้เลยค่ะ ก็คือเจ้าเลโก้นั่นเองนะคะ น้องเล็กสุดท้องค่ะของครอบครัวตัว L นะคะ ที่บอกเลยค่ะว่าช่วงนี้นะคะ ออกสื่อกับลิซ่าบ่อยมากๆค่ะ เรียกว่านะคะมาทีไรเนี่ยก็ทั้งฟัดทั้งหอมนะคะ จนใครหลายคนต่างก็แอบอิจฉานะคะ ในวาสนาของแมวซะแล้วค่ะ แอดก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แหมทำไมเนี่ยเราไม่เกิดเป็นแมวแถวนั้นซะให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยค่ะ น่ารักดีนะคะ เธอค่ะมาอัพคลิปนะคะ ให้บลิงได้หายคิดถึงค่ะ ในช่วงวันเก็บตัวแบบนี้นะคะ แต่เอ๊ะ มีใครนะสงสัยเหมือนแอดหรือเปล่านะคะว่าลิซ่าเนี่ยถ่ายเองหรือเปล่าคะสำหรับคลิปนี้ดูเหมือนว่าแขนขวาของเธอจะไม่ค่อยขยับสักเท่าไหร่นะ หรือว่าเอ๊ะแอดคิดไปเองนะคะลงมาช่วยแอดดูแล้วกันค่ะว่าเธอถ่ายเองหรือว่ามีคนนะคะอยู่ด้วยแล้วช่วยเธอถ่ายให้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ที่เพิ่งจะลงไปใน IG Story ส่วนตัวของเธอนะคะมาอวดน้องแมวค่ะเจ้าเลโก้นั่นเองนะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะกับวันนี้นะคะน้องลิซ่ามาอัพคลิปให้เราได้ดูค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า